ทักทายจ้า ยามบ่ายๆ <laughs> ยามบ่ายๆมาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องจักสิกินข้าวเช้ากับเที่ยงอยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อละสองเทื่อพอ <laughs> แกงส้มปลานั่นล่ะ
เอาได้แล้ว
ได้ปลามาแกง เอาอัน เอาอันนี้ลงก่อน โอ้ยตกไปใส่ละ ตกกล้วยลงก่อนพี่น้องเออ แกงส้ม
เสียบหมกแฝงหมกฝักจะหุ่นแล้วว่าจักนี่ หมกฝักก็ยังว่าจะแกงอันนั้นหลายหมด พวกพากันกินเลย หลายของเสียของเสีย
แกงส้ม
ไม่ได้กิน
ทักทายจ้าเพื่อนๆทุกคน
กินเป็นกลุ่มกันสินะบ่ต้องมาว่าสิขาใส่สิเด้อเศร้าเด็ดขาดเลย
แกง ปลาหามันนะพี่น้อง อันสอนนะ ให้ว่าได้เลยหกขีด หกขีดได้ไหมเอาอันกุ้งใส่น้ำมันแกงส้ม ก็กุ้งใส่น้ำ หาล้ำมาแล้วพี่น้องเอ้ยไปแต่สะดิ <laughs> มักไปเนาะพี่น้องเนาะพอได้กินอยู่ได้แต่ว่าพอได้ซื้อปันได้ได้ผล ปลาตัวมีแต่ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่มัน
ได้แซ่บก็
ใหญ่กว่านี้ก็มีอีกพี่น้องใหญ่กว่านี้ก็มีอีกเลย
ซื้อพุ่นแล้ว
อันม้วนนี่ตัวหน่อยมันจำนี่แหละตัวหน่อยมัน ทอดกระแซ่บคือกัน แต่ว่ามักแกงสมกับเฮ็ดแกงสมแกงสมทั้งไปทั้งผีละทั้ง ภูเก็ต มันเป็นแกงสมบ้านเฮาและแกงสมทั้งภูเก็ต มันแต่อันสอนมันจังว่าอยากไปหาพี่เนาะ อยู่ตรงงามๆ
ถ้าไปซื้อก็โลละร้อยกว่า
ดูละลอยกลัวมันบ่สดเขาเสียยาเนาะพี่น้องกินจังซี่ล่ะมันจังแซ่บ ถ้ากินข้าวนำกันนะจ้าเด้อ <laughs> ข้าวเที่ยงเป็นข้าวบ่าย ขอบคุณหลายๆเลยจ้าเด้อที่เขามารับส้มยายนาง กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ แกงพอได้สดน้ำเนาะ ขอบจ้าพี่น้องแกงส้ม แม่ละจ้า หามาหอดกับแกงเลยพี่น้องไปยะนี่แกงยะนี่ถ้ากินน้ำกันนะจ้าเด้อ แซ่บๆจ้ามาจ้ากินข้าวน้ำกันจ้า ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเป็นข้าวบ่ายพี่น้องเอ้ยมาเด้อ ขวบ มาเด้อมาเด้อแกงส้มแซ่บๆน้ำกันนะจ้าเด้อกินบ่นี่ ให้พี่น้องเบิ่งแกงส้มทั้งนี้นะ ไปละ สีงามบ่พี่น้องแซ่บมาเด้อพี่น้องมาเด้อ เดี๋ยวมากินน้ำกันด้วยจ้ะเด้อ แกงส้มแกงส้ม อืม ข้าวก็ฮ้อน หม้อนึ่งพี่น้องหม้อบางไงเลย แกงหม้อบางไงเลย กุ้ง กุ้งกุ้งกุ้ง โอ้ตัวใหญ่ไปพุ่นน่ะโอ้โหตัวใหญ่แล้วเอาไปละ ตัวใหญ่ โอ้อารมณ์จากอันนี้ดอก กีด <laughs> วัฒนัด โอ้ยหอนคัก มาเด้อจ้ากินข้าว น้ำกัน เที่ยงข้าวบ่ายขวบเลยพี่น้องมาเด้อ หอนคัก นี่ก็ไฟ แซ่บบ่ อืม แซ่บพี่น้อง สมสมไปเลย อืม แกงใส่หยวกกล้วย เขาเจ้าหุงข้าวให้กระแสะแสะ มามักหุงข้าวแสะ เขาไหม้มันหุงใส่น้ำได้ มันก็แห้งแสะ มาพี่น้องมา แซ่บจ้า จักว่าเขาเสาเขาเที่ยงน้ำกันหมดเลย อืมหอน แซ่บบ่ตัวใหญ่
กินที่ล่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ดื่มกันหรอก
แกงหมอนึงมันพูด ไปกินแดงน้ำกันกินบ่เบิด
หอดเบี้ยนอยู่แล้ว
กินตัวใหญ่น้ำตัวใหญ่นี่ก่อน โอ้ยอ่อนสอด มันสิบ่อยากไปยังไงเนาะพี่น้องเนาะตัวใหญ่ขักแฮเนี่ย ตัวใหญ่มันก็เนื้อหลายเลย ว่า อ้าวหอนเฮ็ดกินก่อนหิวว่าท่านได้อาบน้ำ อยากเขาแห้งดิ บ่ได้ไปแต่ดึกคันไปแต่ดึกก็ได้มาไว้ ไปจนสองโมงแล้วจังไปมันก็แดดร้อนกับบัดนี้ เพื่อตกเพื่อสิได้มันเนาะ เพื่อสิได้พอได้กิน กินกุ้งก่อนพี่น้อง แบบ แค่นี้ก็เด้อจ้าเด้อขอตัวกินข้าวกันเด้อ นั่งขอตัวกินข้าวกันเด้อมันจะบ่แล้วง่ายมันนานอิ่ม <laughs> ขอบคุณหลายๆเลยจ้าที่รับชมขอบคุณหลายๆจ้าเฮงๆปังๆจ้าเพื่อนๆร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้ากินข้าวก่อน